แหมคุณนายวันนี้ฝนตกแหมนอนทอดอารมณ์แหม ก็น่าเบื่อกันทุกคนฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนในกลางวันนี้ไม่หยุดเลย แหม นอนหลับ โอ้ยเราต้องหมอบคลานเข้าไปนะทุกคนอย่าเสียงดัง คุณหญิง คุณหญิง คุณหญิงคุณมาดามจิกโล ไม่ทราบว่ามาดามจะทานอะไรพระเจ้าค่ะฮะ มาดามทรงหิวหรือยังฮะ วันนี้มาดามจะทานอะไรดี เอาอะไรมาก็ได้ เอาอะไรมาก็ได้จ้ะ เอาน้ำส้มหรือน้ำ เอาน้ำส้มหรือนมแพะดี ไปยังไงน้ำส้มหรือนมแพะดี ถ้า หนูอยากกิน น้ำองุ่น กับน้ำแอปเปิ้ล หมันไส้ ทุกคนดูคุณนายดิแหม นอนอาลาดเลยนะไม่มีนาโนกวนเนี่ยเดี๋ยวดูเขาดิแหมดูตาดิเอ๊ะคิดอะไรนะ กำลังคิดอะไรอยู่นะ ฝนตกนะทุกคนวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย คุณนายเขาเบื่อเซ็งเขาออกไปไหนไม่ได้ เขานอน ซอม พ่อ เนี่ย พ่อมีเรื่องที่จะเล่าให้หนูอ่ะไม่ได้เล่าดิ จะถามหนูอ่ะ พ่อไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะที่ซอมออกไปฉี่อ่ะ คือทุกคน เขาออกไปฉี่แต่เขาไปฉี่หน้าบ้านคนอื่นไง ผมก็กลัวคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาจะดุมันเนี่ย ทำไมเธอถึงไม่ฉี่หน้าบ้านเรา ส่องไปฉี่หน้าบ้านโน่นฝั่งตรงข้ามโน่นนะ เธอจะฉลาดไปแล้ว แหมดู คุณหญิง คุณหญิงมาดาม คุณหญิง แหมคุณหญิงหลับเหรอ แหม ดูดิหลับเหมือนนาโนะเลยนะ เดี๋ยว พ่อ เดี๋ยวหนูขอนอนสักพักหนึ่ง พ่อไปหาอะไรกินก่อนก็ได้หนูยังไม่หิว คุณนายหมดไส้จ้ะโอเคจ้ะ คุณนาย ทุกคนคุณนายเขานอนไม่อยากรบกวนเขา เขาก็เลย บอกว่าให้ผมไป ทำอะไรกินก่อน พ่อนั่งตรงนี้ได้ไหม ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมซอมแต่จริงๆอ่ะซอมก็น่าจะเข้าในห้องน้ำได้นะฉี่อ่ะ ไอ้โถส้วมอ่ะ ไปยืนตรงข้างบนได้นะ พ่อสอนนะไหม สมแก่แล้วสมจะสอนได้ไหม พูดนะฟังไหม พ่อจะสอนหนูอ่ะสอนหนูเข้าห้องน้ำอ่ะ พ่อไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอก ไม่ได้แล้วเขาบอกว่าเขา บางทีเขาต้องไปเห็นหน้ามาวินหน่อย ดูดิ นอน ไม่นอนหลับเลยไม่ตื่นเลย ไม่นอนหลับเลยนอนหลับสบายใช่ไหม คุณหญิงคุณนอน นอนหลับเลย นอนหลับหรือคิดอะไรเพลินๆคิดอะไรเพลินๆ <laughs> คิดอะไรเพลินๆ ผมจับดิ ชื่นใจ คุณมาดาม โอเคนะ โอเคนะ จ้ะ ปล่อยให้เขานอนก่อน อย่า อย่า อย่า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 เสกสรร เสกสรรอย่า จ้ะจ้ะจ้ะ ใครนะ คิดหมากัน จ้ะจ้ะจ้ะ พี่มากันไหมพี่มากับแจ็คสัน ว่าไงแม็กกี้ แม็กกี้ ส่วน ดูส่วน ของพี่กัน ใครขึ้นมาเมื่อกี้ อย่ามาอย่าทำนี้ระวัง มันก็อีลบนะ เมื่อกี้ กับแจ็คสันกับพี่มา อะไร แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้ว่าไงลูก อะไร อะไร มาเวลหยุด มาเวล มาเวล ไอ้เนาะไง จะ อะไร เนอะ เนอะ พี่มา เนอะ ได้ไปไง ให้ไปไงอ๋อโอเค อ่า ให้ไปไงโอ้ ยืนดิ รัดคอตาจะตายเลยเนี่ย หนัก หนัก โอ้เนาะ เนาะไม่ไหวแล้วหนักอ่ะโอ้ยหนัก หนักนะนี่นกเธอ นกมันหนักอ่ะ เออ อาขี่อาขี่ดีเพราะตาเป็นช้างตาไม่เดินนะ ไอ้ยังไง ตาเป็นช้างเดินยัง โอ้ โอ้ย ให้เดินไปทางไหน โอ้เนาะ โอ้ โอ้ ไปดูดิไปดูดิโอ้ย เจ้าสัน เอาเจ้า สัน โน้ลงก่อนโน้ลงก่อนโน้ลงก่อน เจ้าสันว่าไง ไม่ได้เจ้าสัน โน้ดูไหม โน้ อะไร อะไร หยุดหยุดหยุดมาเวล มาเวลหยุดหยุด stop stop หยุด เอ๊ะไม่ฟังใช่ไหมไม่ฟังใช่ไหม เนาะเขาไม่ฟังตา หญิง หญิง พี่โน พี่โน พี่โนตาเหนื่อย ตาเหนื่อย ตาขอขี่หลังพี่โนได้ไหม ขอขี่หลังพี่โนได้ไหม ก่อน ตอนนี้ผมอยู่กับโนลุงเจสัน ลุง ลุงเจสัน เนาะ อะไรตั้งหนา ฉันเมื่อย เมื่อยหาวหาวใจปากกว้าง ตอนนี้พวกหนุ่มๆเขาเล่นกันโนะจะไม่ยอมนะโนะบอกว่าหนูจะไปเล่นกับพวกพี่ๆนั่น <laughs> หญิงจ้ะโนะไปแล้วเหรอหญิงโอ้ตาขอนั่งอ่ะนะตาขอนั่งโนะไปแล้วนะตานั่งหน่อยตานั่งหน่อย ตานั่งหน่อย ตานั่งหน่อย นั่งไง ตานั่งด้วยดิโนะไปแล้ว อ๋อโอเค ตาให้ขี่หลังโอ้ แต่หลานตาเนี่ย อะไรนักหนานะทำไมชอบขี่หลังกันจัง ทำไมชอบขี่หลังกันจัง พวกหนุ่มๆกำลังแบบเล่นไล่กันนะ นาโนะก็ไม่ยอมนาโนะก็มาไล่กับเขาด้วย เอ๊ะระวังได้เจ็บนะ หยุดหยุดหยุด หญิง เขาเล่นกันแรงอะ เล่นกันแรงมากเลย ตาว่ามันเล่นได้เจ็บนะ ตาปวดหัว ตาปวดหัวมากเลยหญิง ตาไม่ค่อยสบายอะหญิง ตากินยายัง หญิงต้องนวดให้ตานะ หญิงต้องดูแลตาด้วยนะ หญิง หยุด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  ฟังไหมนะ stop มาเวล นาโนะกับพวกหนุ่มๆเขาไปเล่นไขว้กันนะ ใครนะใครมานั่งนั่นนะแจ็คสันเหรอ หญิง หญิงเธอโน้มตัวอย่างนี้มันหนักนะเนี่ย หนักมากนะทุกคนโน้มตัวดิทุกคนโน้มตัวแล้วเขามือแบบ ไม่หญิงน่ารัก อะไรหญิง อะไรหญิงตาเหนื่อยอ่ะ ตาเหนื่อย มาเวลวันนี้มาเวล น้ำโชควันไหนน้ำโชค น้ำโชคอยู่ในบ้านนะน้ำโชค ออกมา น้ำโชคไม่ยอมออกบ้านเลย น้ำโชคอยู่ในบ้าน จ้ะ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  แจ็คสันทำไมน้ำโชคอยู่ในบ้านน้ำโชคเอามาเอามาน้ำโชคมา เร็ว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  เอามา จ้ะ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  น้ำโชคมามาเร็ว มา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ทุกคน ทุกคน นำโชค ทุกคนนำโชคเขาไม่ค่อยออกบ้านเนี่ยยิ่งฝนตกอย่างเงี้ยเขาไม่ออกเลย เดี๋ยวผมต้องเข้าไปหาเขาก่อน เห็นไหม เขาไม่ชอบออก ฝนตก เดี๋ยวตามไปหาน้ำโชคนะ น้ำโชค ทำไมไม่ออกอ่ะ สกปรกเหรอลูก ครับตา ต้องเข้ามาหาเขา น้ำโชคเขาบอกเขาไม่ออกไป เปียกฝนฝนสกปรก เขาเล่นเจอยู่ในบ้าน โอเคโอเคโอเค โอเคเล่นกันเบาๆเล่นกันเบาๆนะเดี๋ยวตามไปทำอาหารกันเล่นกันเบาๆนะโอเคนะ ให้หญิงนะ โอเคแล้วขาดใครไหม ตามไปทำอาหารก่อนโอเคจ้ะ จะเล่นกันเบาๆนะเล่นกันเบาๆนะเล่นเบาๆ ตามไปทำอาหารนะหญิงนะข้าตา โอ้ยซอม ฉันยังเจ็บตรงสะโพกเลยที่ฉันล้มอ่ะ ตรงที่ฉันล้มที่เธอไป กระโดดไปดูฉันอ่ะ ก็คือวันนี้ผมลื่น ล้มตรงทางเดินพอดีลื่นสายยาง ลื่นแล้วเอาไอ้ตรงไอ้เนี่ยลง เจ็บเลยอ่ะนอนเลยอ่ะนอนเลย เรียกหาซอมบี้ใหญ่เลย ซอมบี้ก็รีบวิ่งไป ตอนแรกนางก็คิดว่าผมแกล้งไงนางก็พงกหัวอะไร สักพักนางวิ่งไปดู ตัวโลกเลย เจ็บจริงๆนะซอมบี้ฉันแต่ ฉันจะเอายาอะไรทา ยาไอ้ที่ พ่อก็ อุ๊ยรู้เล็บนี่ยาวมากเลยซอม ฉันว่าตัดเล็บนี้นะ เดี๋ยวนางจะต้องอันนี้แน่เลยโวยวายแน่เลย โอ้นายต้องโวยวายแน่ตัดเล็บ ซอมฉันขอตัดเล็บนะ นะ โอเคป่ะ หลับ หลับ คุณนายหลับ แต่เล็บนี้ฉันเห็นแล้วฉันอึดอัดว่ะมันยาวไป ตัดนะซ้ำนะ ใช่ไหมเดี๋ยวนางจะต้องตื่น ตอนนี้นางกำลังหลับอยู่ คุณนาย คุณนาย คุณนายหลับเหรอ แหมถ้าเป็นหลับสนิท เดี๋ยวผมไปเอากรรไกรมาก่อน กรรไกรมาตัดเล็บนิ้วนี้เขามันแหลมไป เดี๋ยวเขานอนเนี่ย แต่พ่อก็ยังไม่หายเลยนะซัมแต่พ่อก็ยังเจ็บๆอยู่นะ เจ็บมันเหมือนแบบมันช้ำมันตรงเขาเรียกว่าอะไรตรง ไอ้ เขาเรียกอะไรมุมกระดูกอะมุมกระดูก เขาเรียกกกใช่ไหมตรงต้นขาไอ้เนี่ย ตรงเนี้ย เจ็บมาก เจ็บมากตรงเนี้ยซอม ถ้าเป็น หมาเขาก็จะตรงนี้เขาเรียกตรงนี้ ตรงไหล่ตรงเนี้ย เจ็บ ซอมบี้ พ่อก็ทายาหรือยังพ่อ เดี๋ยวพ่อไปเอากรรไกรมาก่อนนะ ทุกคนผมไปเอากรรไกรมาก่อน เดี๋ยวนางต้องตื่นแน่นะ โอเคไปเอากรรไกรมาตัดเล็บให้นางก่อน